เรื่องนี้เป็นพระเอกแล้ว
ครับผม <laughs> ก็รู้สึกดีใจฮะแล้วก็ พยายามทำให้เต็มที่ฮะต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนฮะขอบคุณช่อง7ขอบคุณอาหน่องขอบคุณพี่อ้อยขอบคุณพี่ธงครับที่ให้โอกาส
เหมือนการรอคอยประสบความสำเร็จแล้วไหมคะ ธันวา
ก็นิดนึงนะฮะก็เพราะว่าคือผมก็ รอวันนี้มานานครับผมก็อยากจะทำให้มันดีที่สุด
อาการน้อยใจผู้ใหญ่ที่เคยมีนี่มันหายไปเลยไหมคะ
มันก็มีบ้างฮะแต่ว่าผู้ใหญ่เขาก็เอ็นดูแล้วก็ให้โอกาสผมก็รู้สึกดีใจครับ
อืมอืมค่ะพี่เอนี่ก็หายน้อยใจเลยไหมคะ
พี่เอผมไม่ได้น้อยใจพี่เอครับก็ปกติพี่เอเขาก็รักทุกคนฮะ
อือหืออืม
จากนี้ไปก็จะมีผลงานละครเป็นพระเอกต่อเนื่องเลยหรือเปล่า
ก็ต้องรอดูเรื่องนี้ก่อนครับก็อยากจะฝากทุกๆคนฮะอยากจะฝากแฟนๆละครช่อง7ฮะ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
อืมอย่างนี้เราทำการบ้านหนักขึ้นไหมคะเพราะว่าเหมือนเป็นพระเอกเต็มตัวครั้งแรก
คือทุกๆเรื่องฮะคือผมเป็นคนที่แบบ พยายามทำให้มันดีที่สุดก็คือเล่นเล่นเล่นแล้วก็ทำการบ้านมา ให้เยอะที่สุดอะไรเงี้ยฮะก็พยายามแบบ สุดๆทุกเรื่องฮะแต่ว่ามันก็ได้ มาจากความ ประสบการณ์ในการทำงานด้วยฮะสำหรับเรื่องนี้ผมรู้สึกว่า ผมเป็นการทำงานที่ละเอียดละเอียดมากๆสำหรับ พี่หนึ่งที่เป็นผู้กำกับอะไรเงี้ย
ก่อนหน้านี้ก็เหมือนคนก็เคยมองว่าแบบเราเป็นเด็กที่แบบเคยโดนมองผ่านตลอดอะไรเงี้ย
อืม
ครับผม คือ
ลบความสบประมาทไปได้เลยไหมคะ
ครับผมก็ด้วยบทบาทในละครด้วยฮะ แต่สำหรับเรื่องนี้ผมอยากจะฝากทุกๆคนจริงๆนะเพราะว่า ด้วยบท ที่สนุกแล้วก็ด้วยฟอร์มละครที่ใหญ่ก็จะทำให้ละครเรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจแล้วก็น่าดูมากขึ้นมีทั้งแบบนักแสดงที่มีคุณภาพมากมายไม่ว่าจะเป็นพี่เชียร์ไม่ว่าจะเป็นพี่ดูสัญญาแล้วก็นักแสดง ร่วมทุกคน
แบบนี้เราต่อสัญญากับช่อง7เลยไหมคะธันวา
คือผู้ใหญ่ไม่ได้คุยอะไรกับเรื่อง กับผมเรื่องสัญญานะฮะเพราะว่า สัญญาของผมก็มีผมเซ็นไป5 ปีฮะก่อนที่จะเข้าช่อง 7 ยังอยู่ครับ
ยังอยู่ใช่ไหมคะยัง เหลืออีกประมาณกี่ปี
เหลืออีกกี่ปีอะ
ตอนนี้ไม่ทราบเลยฮะเพราะว่าตัวผมเองก็ ต้องยอมรับเลยว่าไม่ได้ดูสัญญา
อืม
อย่างนี้เป็นพระเอกเต็มตัวแล้วเรื่องสาวๆงดไปเลยไหมคะโดนห้ามไหมเอ่ย
เออ
เป็นปกติฮะคือผมไม่ได้งดไม่ได้แบบทำตัว
ไม่ได้
ไม่ได้ปรับตัวอะไรมากมายอะไรอย่างนี้
<laughs> ไม่ได้เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว
อืม
ครับผมก็ปกติ
มีโดนสั่งห้ามไหมคะ
ห้ามเรื่องอะไรครับ
หมายถึงว่าแบบวางตัวสาวๆอะไรเงี้ย
คือสำหรับผมก็คุยปกตินะฮะแต่ว่าทุกๆคนก็เป็นเพื่อนกันแต่ว่าช่วงนี้ผมก็โฟกัสเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องทำงานให้ดีก่อนครับส่วน
ไม่มีพิเศษบ้างเหรอคะ
ก็คือก็เป็นเพื่อนกันนะฮะเพราะว่า ผมก็ยังเด็กอยู่เอาไว้ก่อนนะเรื่องความรักเอาไว้ก่อน
อย่างที่รู้ๆกันว่าแบบว่าเด็กพี่เอเด็ก
เอล่ะ
อืม
เขาก็ไม่
อ่าฮะ
เออห้ามมี
ตอบ
ห้ามมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
เราด้วยหรือเปล่า
สำหรับพี่เอที่คุยกับผมนะเขาก็ปกตินะครับก็คือเจอหน้ากันก็คุยเรื่องปกติเขาไม่ได้ห้ามอะไรแค่แบบแค่ขอให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก็พอแล้วนะครับ
เด็กพี่เอหลายๆคนก็เรียกว่าหลุดจากอ้อมอกพี่เอไปหลายคนธันวาแล้วครับ
แสดง
ก็ยังเป็นเด็กพี่เออยู่ฮะก็ยังรักพี่เออยู่ครับผม
กับข่าวที่ผ่านมาของพี่เอมันทำให้เราแบบหวั่นใจกังวลคิดที่จะแบบไปอยู่กับทางอื่นอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ไม่คิดครับผมก็มันไม่ได้มีอะไรที่ทำให้ผมแบบคิดน้อยใจหรือว่าคิดแบบหวั่นใจอะไร
ยังกตัญญูเหมือนเดิม
ครับผมก็ยังยืนยันว่าผมไม่ได้แกว่งอะไรครับ
พี่เอยังดูแลดีอยู่เนาะ
ครับก็พี่เอเป็นผู้จัดการที่ดี
อืม